ทัศนคติบวกสำคัญไหมครับสำคัญสิครับถ้าคุณมีทัศนคติบวกคิดบวกชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆ ถ้าเรานึกถึงแต่เรื่องดีๆก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับตื่นเช้ามาเราก็คิดว่าวันนี้เราเจออะไรดีๆนะครับตื่นเช้ามาเราคิดว่าเราจะไปทำอะไรความดีอะไรนะครับเราจะไปทำความดีอะไรตื่นเช้ามานะครับถ้าเราคิดแต่เรื่องบวกคิดแต่เรื่องดีชีวิตก็เป็นแต่เรื่องดีๆครับ อ่าโอเคงั้นวันนี้เรามาทดสอบตัวเองนะครับว่าวันนี้คุณคิดบวกกับเรื่องเหล่านี้หรือไม่นะครับเช่นเราตื่นเช้าจากที่นอนมาง่วงมากเลยแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจะคิดบวกยังไงเช้านี้จะมีอะไรตื่นเต้นไหมเช้านี้จะมีอะไรดีๆรอเราไหมนี่คิดบวกหนึ่งเรื่องนะครับ เราไปเจอปัญหาในงานเราจะคิดบวกยังไงนะครับเออปัญหาในงานก็ดีนะเราจะได้เรียนรู้จะได้แก้ไขและได้ฝึกฝนเพราะปัญหาคือปัญญาแบบนี้ฮะคิดบวกนะฮะ อ้าวเวลาเราไปเดินไปเจอแฟนเรานะครับเราจะคิดบวกยังไงโอ้แฟนเรานี่น่ารักเนอะเออแฟนเรานี่เออเออจุกจิกเนอะบ่นเก่งเนอะโอ้แฟนเรานี่มันเออน่ารักจริงๆนะแฟนเรานี่เป็นห่วงเราเนอะแบบนี้นะครับถึงเขาจะจุกจิกเราหรือว่าเขาบ่นเราแต่เขาเป็นห่วงนะนะครับอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องคิดบวกนะฮะเพราะถ้าเราคิดบวกชีวิตก็จะเป็นเรื่องบวกๆเรื่องดีๆนั่นเองนะครับหรือว่าวันนี้เอ่อเราไปเจอเจ้านายดุมาหรือมีคนมาตรวจงานเราแล้วงานเราไม่เรียบร้อยเราจะคิดบวกยังไงอ๋อก็คิดบวกงี้ครับว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะได้รอบคอบขึ้นเราจะได้ มีประสบการณ์ที่ดีขึ้นถ้าไม่มีคนตรวจเราเราก็ปล่อยงานนี้ผ่านไปก็แย่นะขอบคุณคนที่มาตรวจเรามากเลยนะครับเราจะคิดบวกได้ผมอยากบอกให้ทุกท่านนะครับคำสองคำที่สำคัญ ขอบคุณและขอโทษนะครับการขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาชีวิตเป็นเรื่องที่ดีครับขอบคุณได้หมดเลยนะครับขอโทษครับขอโทษพูดง่ายๆครับเรารู้สึกทำผิดอะไรกับใครเราก็ขอโทษได้นะครับหรือเราอาจจะไม่ได้ผิดอะไรคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณไม่เคยทำผิดนะครับคุณแน่ใจหรือเปล่าคุณไม่เคยล่วงเกินนะครับเพื่อนของคุณหรือพี่น้องคุณหรือว่าเจ้านายของคุณวันนี้ลองใช้คำนี้ดูครับขอบคุณและขอโทษในโอกาสดีๆนะครับลองฝากดูครับชีวิตจะดีในเรื่องดีๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้กับทุกๆคนอีกนะครับขอบคุณครับ